สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็จะมา พามาแพ็ค แบตเตอรี่ที่ใช้กับพวกสว่านแบต นะครับ พวกอุปกรณ์แบตที่หน้าตาเหมือนกับมาเยต้าตัวนี้นะครับ เราสามารถแพ็คอุปกรณ์เองได้ด้วยนะครับผมเพราะว่าเหตุผลที่เราเลือกที่จะแพ็คอุปกรณ์เองก็คือ แบตเตอรี่เราสามารถเลือกสเปคของที่เราต้องการได้นะครับเพราะว่า บางทีถ้าเราซื้อสำเร็จมาความจุของแบตเตอรี่ มันจะได้ไม่เต็มนะครับ อันนี้ผมก็เลย เลือกที่จะแพ็คเองแล้วก็มาแนะนำเพื่อนๆว่าวิธีการแพ็คยังไงต้องมีอะไรบ้างนะครับ เราจะมาพาแพ็ค ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผม เบื้องต้นผมก็ได้ทำการสั่งกล่องตัวนี้นะครับ เป็นกล่อง ที่ใช้กับสว่านแบตนะครับตัวนี้ เขาก็จะมีมาให้ก็คือเป็นกล่องเปล่านะครับกล่องเปล่าแล้วก็มีที่ใส่แบตตัวนี้ใส่แบตเตอรี่เป็น16850นะครับ แล้วก็สิ่งที่เราต้องมีอีกตัวหนึ่งก็คือเป็น BMS นะครับ BMS ที่ใช้กับกล่อง ของรุ่นตัวนี้นะครับผมต้องดูให้ดีนะครับให้มัน ตรงรุ่นนะครับถ้า ไม่ตรงรุ่นมันจะเข้าไม่ได้นะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่ที่เราจะแพ็คทำการ balance เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็มี พวกอุปกรณ์การแพ็คนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกวัดโวลต์ ของมัน แต่ว่าตัวนี้ที่ผมสั่งมาคือทางร้านเขาส่งมาให้ผิดตัวนะครับ ตัวนี้เขาส่งมาให้ตัว10ก้อนแต่ว่าผมจะแพ็คแค่5ก้อน ผมก็เลยจะใช้พวกเป็นแผ่นนิกเกิลแทนนะครับ เพราะว่าผมมีอยู่แล้วก็ เป็นเครื่อง spot แบตนะครับตัวนี้ผมใช้เป็นตัวนี้ spot ลองดูเพราะผมเพิ่งซื้อมายังไม่ใช้งานเลยก็ว่าจะมาลองใช้งานดูนะครับว่า มันจะใช้งานได้ไหม เบื้องต้น เรามาประกอบแบต กันก่อนนะครับผม อุปกรณ์ก็มีประมาณนี้เบื้องต้นเราก็มาประกอบแบตกันก่อนอันนี้ ก็เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันนะครับว่า ผิดถูกยังไงก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ยังไม่รู้ว่าขั้วบวกต้องอยู่ด้านไหนนะครับ อันนี้ผมก็จะจำลองดูว่า อันนี้มันอยู่ยังไง โอเคอันนี้มันดูอย่างนี้ อันนี้มันอยู่น่าจะอยู่ประมาณนี้ ครับผมอันนี้เป็นขั้วบวก ผมดูจากสายตัวนี้นะครับ สายตัวนี้อันนี้อยู่วางอยู่ประมาณนี้วางอยู่ประมาณนี้ขั้วบวกอยู่ตรงนี้ ขั้วบวกคือสีแดง ขั้วบวกอยู่สีแดงดังนั้น ก้อนบวกต้องอยู่ฝั่งนี้ครับ ก้อนบวกอยู่ฝั่งนี้อันนี้คือขั้วบวกนะครับส่วนอันนี้ก็คือขั้วลบขั้วบวกอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็ จะต่ออนุกรมกันก็คือต่อขั้วลบเข้ามา แล้วก็ขั้วบวกสวนทางไป แล้วก็ขั้วลบ แล้วก็ ขั้วลบอันนี้ก็จะเป็นขั้ว บวกนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะทำการยึด ตัว balance ก่อนนะครับผม โอเค ตัว balance ก็จะอยู่ประมาณนี้ ผมจะยึดตัว balance ก่อนเพราะว่า จะได้เป็นการล็อก ตัวแบตเนี่ยไปในตัวเลยนะครับ ตัวนี้ใช้น็อตแค่2ตัว ผมจะขอน็อตไอ้ตัวนี้มานะครับ โอเคตัวนี้ยึดเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็มาทำการ spot แบตนะครับ เราจะเริ่มจากขั้วนี้ก่อนนะครับ ส่วนผมจะใช้เป็นนิกเกิลตัวนี้นะครับ เป็นนิกเกิลตัวนี้ ความยาวก็จะประมาณนี้ ผมจะใช้ประมาณนี้ ผมจะตัดไว้เลยนะครับผมประมาณ ที่ต้องใช้ประมาณ4แผ่นนะครับ ผมจะตัดไว้เลย4แผ่น โอเค แล้วก็จะใช้เครื่องสปอตตัวนี้นะครับผม โอเคขออนุญาตตั้งค่าแป๊บหนึ่งครับผม โอเค เรามาเริ่มสปอตแบตชุดแรกกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมตั้งค่าใหม่ก่อนเพราะว่าผม ตั้งให้มันซ้ำ3ครั้งผมจะตั้งแค่2ครั้งก็พอ โอเค โอเคฝั่งนี้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็มาต่อกันที่ฝั่งนี้เลย ฝั่งนี้ก็จะ2ขั้วนี้ครับ ร้อน ตัวนี้ร้อนสายร้อนนะครับ โอ้ย ระวังด้วยนะครับผมเพราะว่า ก้อนมันมีไฟอยู่นะครับ โอเค ผมใช้แค่ครั้งเดียวดีกว่า ตัวนี้เราก็ต้องสปอนนะครับเพราะว่าเราจะต้องบัดจี ถ้าเราบัดจีที่แบตเตอรี่มันจะบัดจียากนะครับ ผมก็เลยจะสปอนนิดนึงเพื่อให้เราบัดจีง่ายนะครับ จะใช้เศษอันนี้ เพราะว่ารุ่นนี้มันเป็นรุ่นที่เป็นต่อสายมา นี่ผมจะ โอเค แล้วก็ฝั่งบวกด้วยนะครับ มันจะได้บัดจีง่ายนะครับ ถ้าเราไม่ทำมันจะบัดจียาก โอเค เรียบร้อยครับผม นี่แล้วก็มาเดินสายกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมไล่ตะกั่วก่อนนะครับ โอเค ในการบัดจีนะครับ ให้เราเริ่มจากขั้วลบก่อนนะครับ ขั้วลบก็คือขั้วนี้นะครับ สีดำ ให้เราเริ่มจากขั้วลบก่อน ต่อมาก็จะเป็น B1 B1 ก็คือฝั่งนี้นะครับ B1 B1 แล้วก็ B2 ต่อมาก็จะเป็น B2 B2 นี่เป็นสีเหลืองนะครับ B2 แล้วก็ต่อด้วย B3 3คือตัวนี้ 3แล้วก็ B4 แล้วก็จบมาที่ขั้วบวกนะครับ โอเคครับ จบที่ขั้วบวก แล้วผมจะใช้เป็นเทปสับปะรดนะครับ เพราะว่าผมไม่มี ผมจะใช้เทปสับปะรดติด ติดตรงนี้เลย เพราะว่าเทปฉนวนผมไม่มีนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีก็ใช้เทปฉนวน ติดได้นะครับ ที่มันเป็นสีออกเขียวๆอะครับผม แต่อันนี้ผมทำใช้เอง ก็เลยอาจจะทำไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมส่วนใหญ่ผมทำใช้เองพวกนี้ แล้วก็เราก็มาต่อเป็นวัดโวลต์นะครับ ตัวนี้จะเป็นวัดโวลต์ โอเค วัดโวลต์เราก็จะต่อกับ ขั้วบวกกับขั้วลบเลยนะครับ สีแดงเป็นบวก สีแดงเป็นบวกก็คือขั้วตรงนี้ โอ้ย ให้เพื่อนๆระวังด้วยนะครับผม โอเค ลองเช็คดูครับ โอเค อันนี้แบตเต็มอยู่นะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วเราก็ มาประกอบลงกล่องกันเลย โอเค อันนี้มันไม่ถึงนะครับ ไม่ถึงแล้วเราต่อตรงนี้เลยก็ได้ครับ ต่ออีกขั้วหนึ่งก็ได้ครับ โอเค จุดนี้ได้ไหม โอเคครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตไล่ตะกั่วตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเขาเติมมาตะกั่วให้นิดเดียวเองครับ โอเคครับผม อันนี้ก็ ติดใส่วัดโวลต์เป็นตัวด้านในนะครับ ใส่วัดโวลต์ร่องด้านในนะครับ ส่วนร่องด้านนอกเขาก็จะแถมสติกเกอร์ตัวนี้มาให้นะครับ ตัวนี้มาให้ เราก็ทำการแกะสติกเกอร์ แล้วก็มาติด ตรงนี้นะครับ โอเค แล้วเราก็ทำการใส่ มันจะมี2ร่องนะครับ ลองกดดู โอเค นี่แบตเต็มอยู่ โอเคครับ แล้วก็ ประกอบกลับได้เลยนะครับผม อย่าลืมใส่สปริงด้วยนะครับ โอเค แล้วก็ขันสกรูครับ สกรูที่เขาแถมมาให้มันเป็นสกรู เดี๋ยวขออนุญาตหาสกรูแป๊บนึงครับ ครับผม เราก็มาสกรูขันเลย โอเค โอเคครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราหาอุปกรณ์มาทดสอบการใช้งานลองดูนะครับผมว่าใช้งานได้ไหม ผมก็จะใช้ทดสอบกับ ไขควงตัวนี้นะครับ เช็คไฟที่ อันนี้ไฟขึ้นเต็มอยู่นะครับผม แล้วก็ไฟ ของตัวเนี้ย โอเค ก็เต็มนะครับ โอเคครับ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะลองเทสลองดูก่อนว่าผลมันจะเป็นยังไงนะครับ จะมาเล่าให้ฟังอีกทีนะครับผม ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ